สวัสดีครับ จะพาเพื่อนๆมาชมต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ สำหรับต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำชุดนี้นะครับ ได้มีเพื่อนๆนะครับ ติดต่อทางสวนมานะครับ ว่าต้องการ หน่อไม้น้ำ ไปลงปลูกนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ นะครับ วันนี้ทางสวนก็เลย จัดเตรียมครับ รอส่งตามออเดอร์นะครับ สำหรับต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ ทางสวนก็ได้ขยายพันธุ์ไว้นะครับ ทั้งลงเป็นกระบะนะครับ เป็นกระบะปูน นะครับ แล้วก็ ทำเป็นโรงแปลงนะครับ ปลูกในลักษณะเหมือนปลูกข้าวนะครับ ชุดนี้นะครับจะเดินทางส่งตามออเดอร์ลูกค้านะครับ ติดต่อทางสวนมานะครับ ที่อำเภอแม่แตงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ กำลังสวยเลยครับช่วงนี้ สำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ สามารถ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0910515839 นะครับ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ หรือจะติดตามนะครับทางเพจ หน่อไม้น้ำสวนธนภัทรนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ Tanapat-Garden นะครับ